สวัสดีครับพบกับผมเปา P&N Koi นะครับวันนี้ผมมานำเสนอปั๊มน้ำ BONETAR นะครับรุ่นประหยัดไฟนะครับตัวนี้เป็นรุ่น FP-20 นะครับเป็นน้องสุดของในรุ่นเลยนะครับเรามีอีก3รุ่นด้วยกันนะครับเราอยากให้มาดูว่าปั๊มน้ำเนี่ยนอกจากประหยัดไฟแล้วยังให้แรงที่สูงอีกนะครับปั๊มน้ำตัวนี้ปั๊มได้ถึง3 เมตรนะครับในกำลังแรงอยู่ที่ 20,000 ลิตรนะครับเดี๋ยวเราทำการ test ให้ดูนะครับ ท่อตัวนี้นะครับขนาดอยู่ที่ 2.5 นะครับนิ้วถ้าเกิดใครสนใจที่เอาท่อไปเสียบนะครับต่อได้ท่อน้ำที่ใหญ่นะครับไปทำน้ำตกทำน้ำพุทำอะไรก็ได้ครับอยากจะทำก็ทำอะไรทำไปเลยนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับตัวนี้เป็นรุ่นน้องเล็กสุดนะครับในของรุ่นนะครับ ท่อนี้ความยาวอยู่ที่3 เมตรนะครับแต่สามารถปั๊มน้ำได้ออกในขณะที่ไฟอยู่ที่แค่75 วัตต์เท่านั้นเองประหยัดไฟไม่พอ ให้แรงดันที่สูงอีก ท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ P&N Koi นะครับหรือชอบนะครับติดต่อผมได้เลยครับเปา P&N Koi www P&N Koi รวมถึงเพจ P&N Koi นะครับ ผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้ อุดหนุนกันสิครับ